โอ้ตอนนี้เป็นวันนี้เป็นวันแรกเนาะที่ที่ อ๋อสาว่าจะแวะดูน้องๆที่สวนสัตว์ถ่ายภาพวิว ช่วงหลังปีใหม่แล้ว อากาศเริ่มหนาวขึ้นนะคะ จะดูว่า เขายัง happy กันดีไหมเนาะระหว่างทางเนาะสาก็จะให้ดูข้างทาง อ่าอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่อยู่ที่สามองศานะคะ อากาศค่อนข้างที่จะหนาวเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขับรถ ออกนอกเมืองนะคะ อ่าจะเป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์เอกชนนะคะ สาไปหลายครั้งแล้ว แต่ว่า วันนี้สาจะไปดูว่า น้องม้า เขาจะออกเขาจะปล่อยออกจากฟาร์มหรือเปล่า ลองดูนะ เงียบเหงานะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะยังอยู่ในช่วงวันหยุดปีใหม่อยู่นะคะ พรุ่งนี้ทุกคนก็เริ่มทำงานกันแล้วเนาะ อ่าให้ดู หน้าหนาวนะวิวทิวทัศน์มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าต้นไม้มันไม่ค่อยมีใบ ใบร่วง มันเป็นบางต้นที่ที่ใบยังเหลืออยู่เนาะ เนี่ย เออ ให้ดูด้านนี้ อืม อันนี้ก็คือเป็นบ้านของแกะนะคะเพื่อนๆ เขาทำเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไป ไม่ใช่คนอยู่นะคะ เป็นแกะแกะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะที่แฟนสาไม่เดินด้วย อ้อยเดินคนเดียว นี่ค่ะ เดินออกกำลังกายนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ ยืดเส้นยืดสายนะคะ มาดูฟาร์มแพะนะคะ ตรงนี้ ว่า หนาวนะคะ ตอนนี้เหลือสององศานะคะ อ่า ที่ฟาร์มนี้จะประมาณสององศา เขาจะกั้นรั้วไฟฟ้าไว้เนาะ เนี่ย เขาก็จะมีป้ายบอก อ่อ ห้าม แตะกำแพงนะคะ เพราะเขาเปิดไฟฟ้าเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ได้เห็นมุมสูง อันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ร้อง แม่เอ้ย อ๋อมีลูกแพะด้วย นี่ค่ะ แพะพันขนหรือว่าเป็นม้าแคะนอนี่เนาะ อยู่ไกลนะคะ เขาไม่มาใกล้กำแพง นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ อ่า ตอนนี้ อ่า มีแดดนิดหน่อยนะคะ อากาศมืดครึ้ม ดูนกกระจอกเทศกัน นี่ค่ะ นกกระจอกเทศค่ะ น่าจะหนาวค่ะเพื่อนๆหนาว ตอนนี้ก็สององศาเขาห้ามให้อาหารนะคะ เราก็ดูได้ เนี่ย ถ่ายมุมสูงนะ กลัวเขาฉกเอาเพราะคอเขายาวมากเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ น่าสงสารสัตว์เนาะ พออากาศหนาวๆเนี่ย นี่ค่ะ อืม น่าสงสารตัวนี้ ลูกแพะ ลูกแพะ เสียงร้อง แต่ว่าเขาอยู่ไกล อยู่ไกลมาก นี่เดี๋ยวนกกระจอกเทศ มีอยู่ตัวเดียวนะคะ ครั้งที่แล้วมาเห็นสองตัวเนาะ เขาน่าจะแยกกรงกัน แต่ก็แปลกนะเมืองนอกเนาะ อ่า แพะกับแกะ แล้วก็ม้าแคะเนาะ แล้วก็นกกระจอกเลี้ยงในในฟาร์มเดียวกัน คือในคอกเดียวกันเนาะ ไม่ได้แยกคอก นกกระจอกเทศค่ะ จะเดินนะถ่าย <laughs> ถ่าย น่ารักอะ่ะ นี่ค่ะ วันนี้มาแบบสบายๆนะคะ relax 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 เนี่ยค่ะ ก็มีคนยังมาปั่นจักรยานกันอยู่นะคะ นี่ค่ะ ทุ่งจะใหญ่มากเลย ไอตัวขาวๆนี่คือแพะนะคะ โหย กลิ่นแรงมากเลยแพะ นั่นน่าจะเป็นม้าแคะเนาะ อืม ตอนนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่ง ฟาร์มนี้ถาถ่ายให้เพื่อนๆดูหลายครั้งแล้วนะคะ คือชอบมาก มันเป็นธรรมชาติค่ะ เขาเลี้ยงสัตว์แบบธรรมชาตินะคะ เลี้ยงแบบนู่นๆเลี้ยงแบบธรรมชาติ น่าจะเป็นแกะเนาะ มันเป็นสามล็อกเลยนะ สามล็อก อ๋อ อันนี้ถักเปียด้วย ขนยาว ดูนะคะ นี่ อ๋อ ดูลูกแกะ นี่ค่ะ ดูลูกแกะนะเพื่อนๆ นี่ตัวเล็กมากเลยอะ ลูกแกะ ลูกแกะ ดู น่ารัก ตัวเล็กอะ น่าจะไม่ถึง ไม่ ไม่ถึงขวบนะ ตัวเล็กมากเลย เนี่ย โห น่ารัก หนาวค่ะ เดี๋ยวสาวต้องเดินกลับละตอนนี้ วันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆ คลิปสั้นๆ ให้สูดบรรยากาศข้างนอกบ้านเนาะ เพราะว่าช่วงปีใหม่สาวไม่ได้ออกไปไหนเลย แต่ก็ยังอยู่ในช่วงล็อกดาวน์อยู่นะคะ ไม่แน่ใจเนาะ ตอนนั้นเขาบอกว่าถึงวันที่หกมกรานะล็อกดาวน์ แต่เห็นแฟนบอกว่าถึงวันที่สิบเนาะ เราก็ดูอีกทีหนึ่งเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็จะให้ชมบรรยากาศด้านข้างเป็นอย่างนี้เนาะ อากาศหนาวนะคะ ตรงนี้ที่ที่ฟาร์มนี้จะเหลือแค่สององศานะ น้ำมูกเริ่มไหลแล้ว อากาศเย็นมากเลย นี่ก็จะเป็นเดินออกกำลังกายนิดหน่อยนะ ตอนแรกว่าจะเดินสักครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ไม่ไหวแล้วหนาว หนาวค่ะ ถ้ามีหิมะตกก็น่าจะจะหนาวมากกว่านี้นะสาวว่า ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปสาเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนที่ติดตามนะคะ แล้วก็เข้ามาติชมเนาะ เข้ามาดูคลิปของสานะ ขอบคุณมากๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้สาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย